สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจอร์เก้นคล็อปป์ชี้ชัดสาเหตุทำไมมาเน่ฟอร์มไม่เปรี้ยง สาเหตุฟอร์มตก เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับกุนซือลิเวอร์พูลระบุซาดิโอมาเน่อาจจะกำลังมีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจเล็กน้อยแต่ระบุว่าสภาพร่างกายไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของซาดิโอมาเน่เลยแม้ว่าจะลงเล่นมาถี่ยิบก็ตามนะครับ เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าตอนนี้ซาดิโอมาเน่ปีกคนเก่งของทีมอาจจะกำลังมีปัญหาทางด้านสภาพจิตใจนิดหน่อย ซึ่งถือว่าซีซั่นนี้ดาวเตะทีมชาติเซเนกัลฟอร์มตกอย่างมากหลังจากเพิ่งทำไปเพียงแค่สิบสองลูกเท่านั้นในฤดูกาลนี้จากการลงเล่นสามสิบเก้านัดในทุกรายการ ขณะที่เมื่อฤดูกาลก่อนเขายิงได้ถึงยี่สิบสองลูกจากการลงเล่นในทุกรายการสี่สิบเจ็ดนัดส่วนในซีซั่น สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า มาเน่เคยทำได้ถึงยี่สิบหกประตูจากการลงเล่นในทุกรายการห้าสิบเกมซึ่งการที่มาเน่ฟอร์มตกมันก็ส่งผลให้ลิเวอร์พูลมีผลงานที่เลวร้ายตามลงไปด้วย โดยเจอร์เก้นคล็อปป์เปิดเผยว่าเราทุกคนต่างก็รู้กันดีนะครับว่าซาดิโอมาเน่เป็นนักเตะที่เก่งแค่ไหนรู้ว่าเขาเป็นนักเตะแบบไหนและรู้ว่าเขาทำอะไรให้กับเราได้บ้างแต่แน่นอนว่าจำนวนประตูที่ทำได้ในตอนนี้มันไม่ดีเท่าไหร่และเขาก็รู้เรื่องนั้นเป็นอย่างดีเมื่อพิจารณาถึงแนวความคิดของซาดิโอมาเน่แล้วนั้นนะครับมันก็แน่นอนว่าเขาอยากจะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดนะครับ ส่วนตัวผมแล้วไม่กังวลเลยแต่ก็แน่นอนว่าผมก็มองเห็นถึงเรื่องที่เขาฟอร์มตกเหมือนกันมันชัดเจนอยู่แล้วซึ่งเราก็กำลังปรับปรุงมันอยู่นั่นเป็นคำตอบแบบเดียวกันที่ผมพอจะพูดได้ในตอนนี้โปรแกรมการแข่งขันตลอดช่วงสามปีที่ผ่านมามันทำให้นักเตะหลายคนต้องเจอปัญหาจากการที่ต้องลงเล่นอย่างต่อเนื่องเขาเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันแต่ผมก็ไม่คิดว่ามันเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เขายิงได้น้อยแบบนี้ เซโดไม่มีปัญหาทางด้านสภาพร่างกายเลยจริงอยู่ว่าเขาต้องมีช่วงที่ได้พักบ้างแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาหลักถ้าคุณเป็นกองหน้าแล้วทำประตูไม่ได้สักพักแล้วนะครับคุณก็จะเริ่มคิดบางอย่างแต่สุดท้ายมันก็มีช่วงที่คุณเริ่มคิดเกี่ยวกับเรื่องที่ถูกต้องอีกครั้งและส่งผลให้ตัวเองกลับมามีฟอร์มที่ดีเราก็แค่ต้องให้มั่นใจว่าช่วงเวลาแบบนั้นจะไม่อยู่ห่างจากเขามากจนเกินไป ดัลกลิชกระตุ้นแฟนหงส์แดงอย่าเพิ่งถอดใจอะไรก็เกิดขึ้นได้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เซอร์เคนนี่เดลกลิชตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลออกมาสะกิดแฟนๆว่าอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแม้เกมแรกจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เรอัลมาดริดมาถึงหนึ่งประตูต่อสามก็ตามแต่ก็ยอมรับว่าทีมชุดขาวแข็งแกร่งกว่าบาร์เซโลนาเมื่อสามปีก่อน ลิเวอร์พูลพลาดท่านะครับบุกไปแพ้เรอัลมาดริดสามประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านี้เดลกลิชก็ได้พูดถึงค่ำคืนมหัศจรรย์ลิเวอร์พูลที่เคยทำได้ในการกลับมาเอาชนะทั้งเอซีมิลานทั้งที่ตามอยู่ สามศูนย์ ในนัดชิงชนะเลิศรวมถึงเกมที่กลับมาเอาชนะบาร์เซโลนา สี่ศูนย์ เข้ารอบชิงชนะเลิศตามด้วยการคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่หกทั้งที่เกมแรกนะครับแพ้มาที่แคมป์นูสามประตูต่อศูนย์ พวกเราตามหนึ่งประตูต่อสามในรอบแปดทีมสุดท้ายในนัดแรกและเราเล่นกับเรอัลมาดริดอีกครั้งในวันพุธนัดชิงจะเล่นกันที่อาตาเติร์กสเตเดียมสนามที่เราเคยชนะเอซีมิลานในการดวลจุดโทษดังนั้นโลกสวยแบบนี้มันก็ยังไม่ได้จบสิ้นลงไปและฤดูกาลที่เลวร้ายก็สามารถกลายเป็นฤดูกาลที่มีความสุขได้เซอร์เคนนี่ เดลกลิชบอก ผมคิดว่ามันจะยากกว่าในเกมพบกับบาร์เซโลนาเมื่อสามปีก่อนเพราะเรอัลมาดริดเป็นทีมที่ดีกว่าบาร์เซโลนาในเวลานั้นบาร์เซโลนาเอาชนะเราไป สามศูนย์ ที่แคมป์นูและพวกเขาก็พลาดโอกาสสุดท้ายของเกมในเกมนั้นไปนะครับ คุณต้องยังคิดตลอดว่านั่นเท่ากับว่าการเปิดโอกาสให้กับเราได้แล้วในตอนนี้เรอัลมาดริดเป็นทีมที่ดีกว่าในเกมรับ แม้ว่าพวกเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเซร์คิโอ รามอสและราฟาเอล วารานไม่ได้ลงเล่นพวกเขามีคนมาทดแทนแต่พวกเขาก็ยังดีกว่าบาร์เซโลนาในตอนนั้นแต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแฟนบอลอย่าเพิ่งถอดใจเชื่อผมสิ เจอร์เก้นคล็อปยอมรับแอสตันวิลล่าคือคู่แข่งแย่งโควต้าฟุตบอลยุโรป เจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลกล่าวถึงเกมที่เขาจะเปิดบ้านต้อนรับสโมสรแอสตันวิลล่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้ว่าทีมสิงห์พยองแอสตันวิลล่าคือทีมคู่แข่งสำคัญในการแย่งชิงโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นกันนะครับตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค ดีนสมิธกำลังทำงานอย่างยอดเยี่ยมโดยการพาทีมรั้งอันดับที่เก้าของตารางคะแนนโดยมี สี่สิบสี่ แต้มจากการลงแข่งขัน ยี่สิบเก้า นัดซึ่งแข่งน้อยกว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลที่แข่งลงเล่นไป สามสิบ นัดมี สี่สิบเก้า คะแนนอยู่อันดับที่เจ็ด ลิเวอร์พูลครับต้องการ สาม คะแนนในเกมนี้เพื่อจะทำแต้มไล่จี้ทีมอันดับที่สี่อย่างเวสต์แฮมที่มี ห้าสิบสอง คะแนนจากการลงเล่น สามสิบ นัดเท่ากันนะครับแต่ในทางกลับกันแอสตันวิลล่าก็ต้องการชัยชนะเพื่อทำอันดับขึ้นมาอยู่ในโซนที่ยังมีลุ้นไปศึกฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้าอีกด้วย เจอร์เก้นคล็อปกล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมที่ทั้งคู่จะลงดวลกันนะครับว่าเขาจะไม่ตัดสิงห์พยองแอสตันวิลล่าออกจากการลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรป และถือว่านี่คือคู่แข่งอีกทีมที่จะลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้ายพวกเขาเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในโควต้าฟุตบอลยุโรปพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากๆมีการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมอาทิเช่นวัชกินรวมทั้งบาร์คลีย์หรือแคลสก็เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีพวกเขาพร้อมชิงชัยอันดับเพื่อไปเล่นฟุตบอลยุโรปนายใหญ่ชาวเยอรมันกล่าวทิ้งท้าย ลิเวอร์พูลเอาใครดีเทียบผลงานคาบักโกนาเต้ เทียบผลงานของโอซันคาบักกับอิบราฮิมาโกนาเต้หลังจากมีข่าวทั้งสองกระแสว่าลิเวอร์พูลจะเอาใครดีมาร่วมทีมในซีซั่นหน้า บิลสื่อชื่อดังของเยอรมันรายงานมาว่าลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจเซ็นสัญญาดึงโอซันคาบักกองหลังตุรกีมาเข้าถิ่นแอนฟิลด์แบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากยืมตัวมาจากชาลเก้ศูนย์สี่ในสโมสรศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดในเดือนมกราคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับ The Atlantic สื่อชื่อดังของอังกฤษกลับรายงานมาว่าหงแดงก็ยังคงเดินหน้าเอาจริงเอาจังกับการคว้าอิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังของอาบายซิกให้ได้และน่าจะปิดดีลได้อย่างแน่นอน คาบักและโกนาเต้เป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีความแข็งแกร่งและหากเปรียบเทียบฟอร์มการเล่นและผลงานของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้จะออกมาดังนี้ โดยเริ่มต้นที่คาบัก โดยเริ่มต้นที่หัวข้อที่หนึ่งเข้าสกัดบอลสำเร็จจุดนี้คาบักทำได้ดีกว่าโกนาเต้โดยมีค่าเฉลี่ยเข้าสกัดบอลสำเร็จอยู่ที่ สองจุดสอง ครั้งต่อเกม หรือคิดเป็นคะแนนเฉลี่ย เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนโกนาเต้มีค่าเฉลี่ยเข้าสกัดบอลสำเร็จ ศูนย์จุดเก้า ครั้งต่อเกมหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ หัวข้อที่สองดวลลูกกลางอากาศ คาบักยังทำได้ดีกว่าในเรื่องนี้นะครับโดยชนะดวลลูกกลางอากาศเฉลี่ย สามจุดแปด ครั้งต่อเกมหรือคิดเป็น หกสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่โกนาเต้มีค่าเฉลี่ย หนึ่งจุดสาม ครั้งต่อเกมหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หัวข้อที่สามตัดบอล คาบักตัดบอลเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ครั้งต่อเกมส่วนโกนาเต้ตัดบอลอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ครั้งต่อเกม หัวข้อที่สี่การทำฟาวล์โกนาเต้ทำฟาวล์ หนึ่งจุดสาม ครั้งต่อเกมคาบักทำฟาวล์ หนึ่งจุดสอง ครั้งต่อเกม หัวข้อที่ห้าเคลียร์บอลจุดนี้โกนาเต้มีผลงานดีกว่าโดยเคลียร์บอลสำเร็จเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ด ครั้งต่อเกมส่วนโอซันคาบักอยู่ที่ สามจุดหก ครั้งต่อเกม หัวข้อที่หกการผ่านบอลคาบักผ่านบอลเข้าเป้าถึง แปดสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และมีค่าเฉลี่ยผ่านบอลเข้าเป้าอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหก ครั้งต่อเกมส่วนอิบราฮิมาโกนาเต้ผ่านบอลเข้าเป้า แปดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีค่าเฉลี่ยผ่านบอลเข้าเป้าอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสอง ครั้งต่อเกม หัวข้อที่เจ็ดประตูโกนาเต้ทำแล้วหนึ่งประตูขณะที่โอซานคาบักยังทำประตูไม่ได้ คาบักอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่ากันทำให้ทั้งคู่ยังเหลือเวลาค้าแข้งอีกยาวนาน และสุดท้ายค่าตัวเป็นอีกจุดสำคัญในการตัดสินใจที่จะซื้อนักเตะคนไหนมาร่วมทีมโดยโกนาเต้มีค่าตัวอยู่ที่ราว สี่สิบ ล้านยูโรประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทส่วนโอซานคาบักราคาอยู่ที่ สิบแปด ล้านยูโรประมาณ หกร้อยหกสิบหก ล้านบาท ก็สองสื่อรายงานมาไม่เหมือนกันนะครับบิลบอกว่าลิเวอร์พูลจะไปเอาโอซานคาบัก ส่วน The Atlantic นะครับบอกว่าลิเวอร์พูล ก็จะปิดดีลโกนาเต้ให้ได้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรรอชูเสื้อเลยแล้วกันนะครับ แต่นี่คือสถิติเอาไว้ชมนะครับว่าใครดีกว่ากันนะครับเห็นชัดเจนว่าโอซานคาบักผลงานดีกว่าในฤดูกาลนี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สิบ เมษายนนะครับวันนี้นะครับอย่าลืมนะฮะแฟนๆก็มีไลฟ์สดนะครับไลฟ์สกอร์กับแอดมินเม้งนะฮะจากชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับช่องนั้นงดไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาส่วนช่องนี้ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ก็มากองกันตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันสองทุ่มครึ่งในวันนี้นะฮะ